ของเล่นลูก
ของเล่นพ่อ เฮ้ยไอตัวใหญ่ๆหมุนได้เลยนะดู นี่ <laughs> หมุนจับหมุนจับนี่ มีเพลง มีเพลง มี song มี music มี song มี melody มี story มี education มีโหมด มี timing มี stop มีล็อก มี volume แล้วแต่ละโหมดมีอยู่ 9 ฟังก์ชัน 0 ถึง 9 0นี่คือ mute เหรอ <laughs> ตัวหน่อยๆบ่มีได้ไฟ ซื้อให้เจ้าของ อันนั้น DIY อันนั้น DIY เอา อันนี้ซื้อมา ไม่ดีครับวะ ปิดแล้ว <laughs> เก็บของ